ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับแบ่งปันพระแท้กับผมนะครับนาย New Itthiphol นะครับในส่วนของ อี พี นี้นะครับก็จะนำพี่ๆทุกท่านนะครับมารับชมแล้วก็แบ่งปันในส่วนของเอ่อเหรียญองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับในส่วนของเหรียญองค์พ่อจตุคามรามเทพรุ่นนี้นะครับเอ่อเป็นรุ่นปาฏิหาริย์เหนือดวงนะครับจัดสร้างที่วัดพุทธไทยสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ โดยท่านพระอาจารย์โชตินะครับ จัดสร้างร่วมกับนะครับอาจารย์ป๋องสุพรรณนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญองค์พ่อจตุคามนะครับที่จัดสร้างขึ้นที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับแล้วก็มีอาจารย์ป๋อง เป็นผู้ร่วมจัดสร้างนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นกระแสอยู่มากๆนะครับเนื่องจากมีพิธีการที่เข้มขลังนะครับพี่ที่สามารถ เข้าไป สืบค้นหาข้อมูลในส่วนของในโลกโซเชียลได้เลยนะครับว่าพิธีการจัดสร้างนะครับความเข้มขลังนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปรับชมนะครับแล้วก็ไปศึกษานะครับแล้วก็ลองเช่ามาบูชาดูครับก็ในส่วนขององค์จริงที่พี่ๆได้เห็นอยู่นะครับก็ เห็นว่ามีความคมชัดสวยงามมากๆนะครับ ในส่วนของเหรียญแรกนะครับที่ผมจะนำ พี่ๆมารับชมกันนะครับ นี่คือเหรียญองค์พ่อจตุคามนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากทองคำแท้นะครับ นี่ชื่อในส่วนของรุ่นเนื้อเงินประกบนวะนะครับขอบเหนือดวงนะครับ จัดสร้างเพียงแค่ห้าสิบองค์เท่านั้นนะครับ ทองคำแท้เนื้อนวะประกบนะครับ ด้านหลังเป็นเงินนะครับฝังพลอยสวยงามมากๆนะครับ พร้อมบัตรนะครับ การันตีนะครับจากสถาบัน เอ ซี ไอ นะครับของอาจารย์ป๋องสุพรรณนะครับ ในส่วนของเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ยี่สิบสี่นะครับจากห้าสิบเหรียญทั้งหมดนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับสอบถามทักทายเข้ามาได้ครับราคายังไม่แรงครับช่วงนี้ ผมก็มีโอกาสนะครับ ได้บูชามาหนึ่งเหรียญนะครับจากห้าสิบเหรียญนะครับ สวยงามมากๆครับ ในส่วนของเหรียญถัดไปนะครับ จะเป็นเนื้อตะกั่วไม่ตัดปีกนะครับแล้วก็มีการต่อโค้ดหมูทั้งหมดเก้าด้านนะครับ พิมพ์สวยงามคมชัดมากๆนะครับ ด้านหลังของรุ่นนี้นะครับจะเป็นหลังยันโภคทรัพย์นะครับดักจับทรัพย์นะครับ พี่ๆที่ เอ่อ อยู่ในสายขององค์พ่อจตุคามก็น่าจะทราบกันดีอยู่นะครับ พิมพ์ทรงสวยงามมากๆนะครับ เช่นเดิมนะครับ รายการนี้ก็มาพร้อมกับบัตรรับประกันนะครับ จากสถาบัน เอ ซี ไอ นะครับ รายการนี้จัดสร้าง หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ พี่ๆ เลข แปดสิบหก ครับ พี่ๆท่านใดสนใจทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคายังไม่แรงนะครับ จัดสร้างแค่ หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้นครับ ในส่วนของรายการถัดไปที่ผมจะนำเสนอนะครับ ส่วนตัวผมชอบ เอ่อ พิมพ์นี้รุ่นนี้มากๆนะครับ เงาสวยสะท้อนแสง จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ จัดสร้างเพียงแค่ เก้าร้อย เหรียญนะครับ ซึ่ง เก้าร้อย เหรียญเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นในส่วนของ เอ่อ ยันสามแบบด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นโบชัวร์นะครับ ก็คือรายการที่หนึ่งเลยนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ จัดสร้าง เก้าร้อย เหรียญนะครับ ด้านหลังจะมียันนะครับ สวัสดิกะนะครับ ยันโภคทรัพย์นะครับ แล้วก็ยันแก้วสารพัดนึกนะครับ ในส่วนขององค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ ด้านหลังเป็นยันโภคทรัพย์นะครับ หมายเลข เก้าสิบสอง นะครับ สวยงามมากๆนะครับ มีพิธีการจัดสร้างที่เข้มขลังมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ผมเองก็เก็บมาได้แค่อย่างละเหรียญนะครับ เพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆนะครับ ตอนนี้ พี่ๆท่านใดสนใจทักทายสอบถามเข้ามาได้ครับ ราคายังไม่แรงนะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้เช่าบูชามาประมาณ สามถึงสี่ วัน ตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างจะไปแล้วนะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ผมเช่ามานะครับ ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้สวยงามทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระไหล่ทองนะครับ ลงยานะครับ หลังยันโภคทรัพย์นะครับ จัดสร้างไม่มากนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ เก้าร้อย เหรียญนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หลังยันแก้วสารพัดนึกนะครับ กระไหล่ทองลงยาแดงนะครับ หมายเลขโค้ดนะครับ ชัดเจน พิมพ์สวยมากๆนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ จัดสร้างน้อยมากนะครับ แต่ละรุ่นหลักร้อยเหรียญเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของหลังยันแก้วสารพัดนึกนะครับ นี่เป็นในส่วนของชุบ สองเค นะครับ หรือเนื้อสองกษัตริย์นะครับ พิมพ์ทรงสวยงามมากๆนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับ ให้ชมอีกรอบนะครับ ห้าสิบเหรียญนะครับ จัดสร้างหน้ากากทองคำแท้นะครับ พร้อมใบรับประกันนะครับ จากอาจารย์ป๋องสุพรรณนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เก็บไว้ การันตีพระแท้นะครับ ทองคำแท้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ทักทายเข้ามาได้ครับ ครับก็ในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ถ้าพี่ๆจำได้ในส่วนของ อี พี แรกนะครับ เอ่อ ก็จะมีในส่วนของตัว ไอ ดี ไลน์ นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ในส่วนของ Facebook นะครับ ก็ New Itthiphol นะครับ รูปตามนี้นะครับกำลังอุ้มแมวนะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ สอบถามองค์ไหนครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆครับ